I'm in love with the shape of you.
เขาบอกว่าให้สอนเล่นตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งเลยนะหนึ่งจริงๆนะครับทุกคน หนึ่งหนึ่งเลยนะเกมอะไรครับ กดแล้วครับ ไปด้วยกันนี่หว่าเอาคลิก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  open นะ เราต้องเราต้องขยันซอยสักสักแป๊บหนึ่งก่อนนะ คลิก อ่าถ้าใครมี auto click ก็ auto click ก่อนนะ เดี๋ยวไม่เวลามันได้มันได้สักประมาณสัก สี่ห้าครั้งเดี๋ยวเราจะมีเหรียญมา <laughs> แน่แน่เวลามีเหรียญมาปุ๊บมันบอกให้เอาเอาเรา up coin ปุ๊บ นี่ up coin นะแล้วเราก็ไปเก็บเหรียญมาเพิ่มนะมันจะได้ยี่ห้ายี่ห้า coin นะ เรายังยังไม่เลิกนะเราต้องเราต้องเราต้องใส่ auto click ต่อนะ เร็วกว่านี้ อ่าได้แล้วได้ยี่ห้าแล้วทีนี้ได้ยี่ห้าปุ๊บเราจะเริ่มเริ่ม up กันนะ Faster Hatch ก็คือการเปิดไข่แบบเมื่อกี้เนี่ยมันจะเร็วขึ้น อ่าลองมาดูดิเร็วขึ้นจริงป่ะ แล้วก็อัพไป ทีนี้ เราอย่าเพิ่งไปเปิดกระเป๋าอันนี้เป็นเกี่ยวกับระบบเทรดเดี๋ยวค่อยเปิดนะ เราก็มาเกี่ยวกับไข่ก่อนไข่เดี๋ยวเรา auto roll ได้หกร้อยแล้วเราก็มากด auto roll auto roll คืออะไร นี่เราไม่ต้องคลิกอีกต่อไป นี่ อ่า up inventory trading โอเค เราจะไปทางลัดนะเราจะไปขอยืมฮิว เอ้ย ไม่ใช่ฮิวดิ จะไปขอยืมสัตว์เลี้ยงเพื่อนมานะ เฮ้ย บูอ้วน เราขอยืมตัวตึงๆนายหน่อยได้ครับได้ครับนี่ เฮ้ยมันมันจะตึงเกินไปเอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ แค่นี้พอแค่นี้พอเฮ้ยมันจะหมดแล้วนะแค่นี้พออะไรของมันวะเนี่ย โอเค เอามานะเราไปวิธีลัดนะ ไอ้ที่เล่นใหม่ก็มาเอามาเอาได้นะ หลักหมื่นเนี่ยให้ได้ หลักแสน หลักแสนไม่มีนะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปใส่กัน ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเวลามันมีแสงเป็นฮิ้วนะมันจะ อาร์ เอ็น จี มันจะแบบ ปุ้งปังปุ้งปัง อ่า roll auto อ่า นี่นะนี่แล้วก็เจอคำว่าซ่อน สามพันสอง ทีนี้ สามพันสองปุ๊บ เนี่ย มันจะซ่อนได้ ตอนด้วยอืมโชว์ข้างบนพอไม่ต้องมากระแทกใส่หน้า เรากระแทกหน้าตอนฮิ้วฮิ้วหรือไททานิกมาก็พอนะ ไอ้เอาจำนวนครั้งอ่ะให้มันเปิดเร็วๆใส่เทอร์โบเข้าไป อ่า daily bonus กับ roll roll item เดี๋ยวเพิ่งนะ อันนี้ยังเพิ่งอัพนี่เพิ่งอัพ เราจะจำนวนครั้งไปก่อนปุ๊บสิบห้าแล้วมันเท่าไหร่นะ อ่าได้แล้วนะคูณเก้าแล้วนะ อ่าได้มาอีกสี่ สิบสาม อ่ะทีนี้พังกล่องมันบอกว่าให้ไปพังกอง กองทอง เอ้ยกองทองอยู่ไหนอ่ะทำไมเราไม่เห็นทองอ่ะ อ่าทำไมเราไม่เห็นทองอ่ะนะครับทุกคนอ่ะใครไม่เห็นทองนะ เราก็ต้องอัพกองทองนะตรงนี้นะนิดนึง แล้วมันจะเห็นทองนะนี่เห็นปะ อ่า โลอ่ะเหลือแต่เพชรโลนะ เพชรโลก็เราก็ไม่ต้องไปอัพอย่างอื่นนะเราอัพแต่เพชรโลนะเราจะอัพแต่ลูกเต๋านะ นี่ไหม นี่นะมันมีทั้งหมดมันมีทั้งหมดสิบสิบสิบขั้นนะ อ่า นี่ลองอัพนี้ ลองอัพ rainbow rainbow คือหนึ่งร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งอ่ะ มันจะได้ลูกเต๋าใช้นี่หนึ่งครั้งนะเอาอัพ นี่เกี่ยวกับเพิ่มเกี่ยวกับเพิ่มลูกเต๋าก่อน เพราะว่า achievement เราไปทางนี้ achievement เราไปไปทางนี้เราก็ต้องไปอย่างนี้ก่อน ถ้าเราอัพ เออมันต้องอัพไข่ให้โชคดีขึ้นไม่ใช่แล้ว เออ นี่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  เอาอัพเรามีเงินน้อยเราก็ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะ นี่ลัคกี้ถึงจะถึงจะตึงถึงจะตึงนี่สปอร์ติ้งเองนี่อยู่ตรงนี้นี่ มาไปกันต่ออ่ะเดี๋ยวรออีกอีกลูกอีกลูกหนึ่งนะ achievement เราจะเสร็จอ่ะเสร็จพอดี ไข่ใหม่โอกาสขั้นต่ำหนึ่งในสาม อ่า collect item อ่ามันบอกว่าให้เรากดรับไอเทมนะ นี่ ทำยังไงก็ได้วิธีที่รับไอเทมเราก็จะไปกันแบบ รวมรวบรวบนะเอาไอเทมนี่นะปุ๊บ ได้สามชิ้นนะเดี๋ยวดูที่ achievement ขึ้นว่าไง เวทที่บังสอนทำสำคัญมาก อ๋อ เห็นป่ะเห็นไหมเห็นไหมเราเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเรากักไว้เรากักไว้ ปุ๊บเมื่อกี้รับไปแล้วนะสามนะ นี่ได้น่าจะได้หนึ่งมั้ง อ่าได้สามเป็นเก้า ได้สามเป็นหกแม่เป็นหก นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่เดี๋ยวซื้อตู้ก่อนซื้อตู้ ซื้อตู้ไม่ได้นะ เมื่อกี้เป็นหกนะเป็นหกนะเราซื้อตู้นะเราไปรับที่หน้าตู้ดิ รับที่หน้าตู้ เราอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งไอ้นี่นะเราอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งให้เงินหมดนะ รับหน้าตู้ก่อนนี้ได้หนึ่งปะหนึ่งอีกอีกอีก เจ็ดเองเฮ้ย ฮัลโหลเอ้ยเราเราเหลืออีกสามนะเราจะได้เราจะได้ผ่านเนี่ย achieve แบบไวๆนะ เออเราจะได้ไปกันแบบ อ่าอ่าอ่าอันนี้นะ เหลืออีกสามใช่ป่ะ เก้าพันสองหมื่นห้า ไอ้ยันสักเจ็ดหมื่นห้าเดี๋ยวก็สองหมื่นห้าหรือสามหมื่น สามหมื่นแปด ต้องมีสามหมื่นแปดนะถึงจะมา <laughs> กดน้ำยาได้อีกนะ ตอนนี้มันซื้อได้เปล่า โอ้โหเพิ่มมายี่สิบครั้ง โอ้รอสักครู่นะรอสักครู่นะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยราคาเท่าเดิมนะสองหมื่นห้านะ ไปฟาร์มตังมาก่อน ฟาร์มเงินมาซื้อก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตามพื้นมันยังไม่ผมอยากจะปลด achieve ตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนผมผมก็เลยยังไม่ได้อัพผลไม้ เป็นไงมั่ง map ใหม่อู้สนุกมากเลยครับเฟโม ดีไหม full spectrum แสนสี่เลย ลงทุนใหญ่เกิน อ่า อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันอ่าตังเหลือตังเหลือเดี๋ยวเปลี่ยน นี่เราทำ achieve achieve ไปเรื่อยๆนะ สามเอาหมดจังงั้นไอ้หนุ่ม เราต้อง buff นายใช่ไหมเราต้อง buff ตู้ใช่ไหมนี่ เฮ้ยไม่ใช่ trading ขอโทษขอโทษ map ใหม่ครับช่างอัปเดตใหม่หรอครับมา map map ใหม่เลยครับ map ใหม่ PETS GO ครับช่างบิน กดตามเข้ามาเลย เราก็มาเล่นพร้อมๆกันเลยแล้วเล่นพร้อมๆพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าเขาเขียนตู้ตรงไหน เขาเขียนตู้ตรงไหน potion นี่หมื่นหนึ่งมันมันเรียกเก็บเราแพงขึ้นนะ เออเราเราค่อยๆแอะแอะแอะขายสามครั้งแล้วก็เลิกขายนะ อ่าอีกสองครั้งนะ ถามว่าบังเก็บเงินไว้ทำไมทำไมแบบอ่าบังไม่ หนึ่ง achieve อ่ะมันจะทำ achievement เสร็จแล้วพอแล้วพอพอก่อน achievement นะครับ ได้รับไอเทมสามสิบห้า สามสิบห้าอันนะ เราต้องไปเราต้องไปซื้อน้ำยาที่มันตกตามพื้นนะเหมือนผลไม้เมื่อกี้นะ แล้วมันจะมันจะง่าย
I'm in love with the shape of you.